สวัสดีทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้ก็มีประโยคง่ายๆมาฝากค่ะ ฝึกวันละประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันค่ะ Når går du hjemmefra? Når går du hjemmefra? เธอเดินทางกี่โมง เธอออกจากบ้านกี่โมงนะคะ ออกจากบ้านกี่โมง เดินทางกี่โมง ภาษานอร์สเขาพูดว่า Når går du hjemmefra? Hjemmefra ก็คือ fra hjem นะคะ ออกจากบ้านนะคะ ออกจากบ้านกี่โมง อันนี้ก็คือประโยคที่นำมาฝากในคลิปนี้ค่ะ